ทุกคนเมื่อกี้เราเจอช้างอ่ะ เราจะตามหาช้างกันนะ ป้อนอาหารช้างอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง20ใช่ไหมคะ กลัวก็กลัว อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยวโอ๊ยทุกคนบีได้จับช้างแล้ว ตอนนี้เรากำลังตามหาร้านกาละแมเขาย้อย สวัสดีสุรินทร์นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่งานช้างสุรินทร์นะคะ อันดับแรกใส่แมสก่อนนะคะ นี่ แล้วเรา
คือถือแค่ซองเก่าๆ เรียบร้อย ถูกกดสิ่งเลย ไปกันค่ะ
คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยนะ นี่นะคะ คนเยอะมาก คนเยอะมากเลย คนเยอะมาก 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 ขอเดินช็อปก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ประตู1นะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังตามหาร้านกาละแมเขาย้อย
ดูกันก่อนเลือกกันก่อนก็ดูกันได้นะผ่านไปผ่านมาเลือกเลยนะจ๊ะ
เจอแล้วนะคะแต่ว่าเราอยากเจอแม่เกดอ่ะ
ไปดีสวยดีนะคะผ่านไปผ่านมาเขาไปเลือกเลยเขาไปดูกันได้ก็นาฬิกานะครับผ่านไปผ่านมาเลือกเลยก็นาฬิกาเขาลดราคาพิเศษ
เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวขอเลือกซื้อของก่อน
เปิดตัวกันเป็นประจำทุกปีครับขายกันลดราคาพิเศษ
ไม่เจอแม่เกดเลยอ่ะ
เลือกซื้อเลือกหาได้ครับเลือกเลยแล้วนาฬิกาครับมาดูกันก่อนเลือกกันก่อนเขามาดูด้านในก็ได้ครับผ่านไปผ่านมานะจ๊ะ
ออกไปเมื่อกี้
ค่ะที่ล่ะ
ดีขายถูกครับขายกันลดราคาพิเศษ
แม่เกดออกไปแล้วเหรอคะ
นาฬิกาครับราคาประหยัดครับนาฬิกาเขาขายกันถูก
ไปเมื่อกี้เองเหรอ
ดูก่อนครับดูก่อนเลือกก่อนไปดูก่อนไปดูกันได้ครับมีจัดขายกันราคาพิเศษนะจ๊ะ
โอ้ยไม่ทันแม่เกดเลยค่ะทุกคน ซื้อของก่อนนะคะ
อ๋อจ่ายเงินหรอบอก
นี่นะคะ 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 นี่นะคะ
เลือกเลยครับเลือกเล
เราตามหาแม่เกดนะ
ย
แม่เกดไม่อยู
มาดูกันได้นะครับผ่านไป่ผ่านมาเลือก
นี่นะคะ บุคคลที่ตามหาแม่เกดนะคะ แม่เกดไม่อยู่ค่ะ ร้อนมากค่ะ ล่าสุด อาศัยพัดลมร้าน เราจะนั่งอยู่ตรงนี้ เราจะนั่งอยู่ตรงนี้จนกว่า
เขาจะซื้อของเสร็จ
เขาจะซื้อของเสร็จใช่ไหมเนย ร้อนไหม ร้อนมาก พัดลมอยู่นี่ค่ะ นี่นะคะ สมาชิกที่มาด้วยกัน กำลังเลือกซื้อของอยู่นะคะ อันนี้พี่หอยนะ นี่หมิว นี่น้องเนมนะคะ
ร้อนมากเลยค่ะทุกคน
ร้อนมากตอนนี้
ด้านในว่างนะเข้ามานั่งก่อนได้
นี่ค่ะ
แจกตัวใหญ่แจกตัวใหญ่เบอร์12
ได้ของกินแล้ว
นะคุณสาวๆที่รักสวยแล้วยังนะ
เบอร์ 12 นะจ๊ะไปกันต่อ
ทางร้านเรามีบริการเขียนคิ้วกันคิ้ววาดคิ้วให้ฟรีจ้ะ
หมายเลขต่อไปนะจ๊ะสอนรำสองตัว
อร่อยอร่อย
วาดให้ฟรีกันให้ฟรีเขียนให้ฟรีไม่คิดตังค์จ้ะเชิญทางนี้เลยนะจ๊ะ
หมายเลข 15 ยกมือไว้นะ15ด้วยเบอร์ 15
อยากรู้ว่าถ้าเราวาดคิ้วแล้วเป็นยังไง
เบอร์ 15นะ
แล้วเราจะกินนี่
นะคิ้ว
จ๊ะนา
ไง
สวยๆนะ
แลมเดอร์บี
ไม่ตามไม่เป็นไรแวะมาเขียนดูก่อนเอาให้ทางร้านเราออกแบบให้ก่อนนะ
โห รอบนี้ฝากด้วยคุณพี่ 15 นะจ๊ะรอบนี้สิ้นสุดที่เลข15
เขียนคิ้วฟรีวาดคิ้วกัน
เอาเข้าไปใส่กันเบิด
พนักงานตรวจสอบโดยพี่คนนะคนละตัวด้านใน
คิ้วฟรีจ้า เชิญจ้า
เข้ามาเลือกเข้ามาหยิบได้เลยนะจ๊ะ
เขียนคิ้วฟรีนะคิ้วฟรีวาดคิ้วฟรีกันคิ้วฟรีจ้า
จบรอบจ้ารอบใหม่นะไปกันต่อ 3 ใบ 20 บาทรอบเมื่อกี้ปลอบใจกันไปก่อนนะเข้ามาหยิบเข้ามาเลือกได้เลย
เชิญจ้าเชิญจ้าคุณผู้หญิงจ้า เชิญทางนี้ได้เลยนะคะเชิญทางนี้ได้เลยนะคะ
3 ใบ 20 40 บาท8ใบเชิญนั่งเลยจ้ะ
อ่ะน้องเนมถือเบิ่ง เราอยากกินอันนี้
แบบได้ด้านในว่างนั่งได้เลยแจกตัวใหญ่ แจกตัวใหญ่แจกตัวใหญ่แจกตัวใหญ่จ้า แจกตัวใหญ่นะจ๊ะ3ใบ20 บาท40 บาทนะจ๊ะได้ 8ใบเชิญนั่งเลยจ้ะ
เชิญจ้าเขียนคิ้ววาดคิ้วกันคิ้วให้ฟรีจ้า เขียนคิ้วกันคิ้ววาดคิ้วให้ฟรีจ้า
แบบได้ด้านในว่างนั่งได้เลยแจกตัวใหญ่เชิญนั่ง
พี่จ๋าไม่ตามไม่เป็นไรแวะมา
กินปะ
3 ใบ 20 บาท
เขียนคิ้วกันคิ้ววาดฟรีจ้าพี่จ๋าฝากของหน่อยจ้าขอบคุณค่ะ
40 บาทนะจ๊ะได้ 8ใบเชิญนั่งเลยจ้ะ
แซ่บอยู่
น้องจ๋าเชิญจ้าสาวๆนะ
รอบใหม่ไปต่อนะรอบนี้เหมือนเดิมแจกตัวใหญ่เชิญนั่งได้เลย
แวะมาเขียนคิ้วกันคิ้ววาดคิ้วได้ฟรีจ้า
3 ใบ 20 40 บาทนะคะได้ 8 ใบ
เขียนฟรีกันฟรีวาดฟรีจ้าสาวๆมาจ้าไม่คิดตังค์จ้า
เชิญนั่งได้เลยนะจ๊ะแวะเล่นได้รอบใหม่เลือกบัตรไว้
ทางนี้เลยฟรีจ้าฟรี
แจกตัวใหญ่แจกตัวใหญ่แจกตัวใหญ่จ้ะ
ฟรีจ้าเป็นนางแบบ
ร้อนมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่นี่นะคะ โซนอาหาร ล้อไก่ ร้อนมาก แม่ค้าใจดีอ่ะ นี่ร้านนี้นะ ร้านนี้นะ หันไหมจ๊ะ เอาแม่ประทันบู เรานั่งไหนอ่ะ
ได้ไงเก้าอี้แบบเก้าอี้มาจ้ะ
ไปแต่เลยไม่รับ
อ่ะ
ไปเจ้า
ครับใครที่ดูรายการของเราอยู่นะฮะโทรไปได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อเป็นยังไงบ้างครับผม
ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวมาขายต้องคนออกจอด
ครับฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับอยากจะมาเป็นอาชีพเสริมผมว่าไปเป็นอาชีพเสริมก็ได้คุณมีอาชีพหลักอยู่แล้วนะฮะก็ซื้องานช้างไปนะครับพี่น้องจะได้บริหารจัดการงานนะครับหรือ
รัดผมเลย ไม่ไหวทุกคนร้อนมาก
เก็บปิดฝาเนี่ย
ชุมชนที่บ้านก็ช่วยกันดูแลไปนะครับผมเชื่อว่าคนที่ซื้อไปหนึ่งคู่แล้วก็ต้องมาซื้อ
ได้บ่นะครับถิ่มไว้เก็บถิ่มถังขยะตอนมันยังตอนอยู่
เดี๋ยวลองเขาปรุงแล้วกันเนาะค่อยดิ่ง
มันบ่ขาด
โอเค ตอนนี้พักเบรกค่ะ กิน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 นะคะ
60 บาทเนี่ยมาต้นนั้นมาร้านเดียวกัน
สำหรับหนึ่งตู้ สำหรับ5ตู้
ร้อนมาก
แต่สำหรับคนที่ซื้อหนึ่งตู้
ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้เราเจอช้างอ่ะ เราจะตามหาช้างกันนะ ช้าง เจอแล้ว เจอแล้วค่ะ ตัวใหญ่มาก พี่คะป้อนอาหารช้างอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงยังไงคะเนี่ย
20ครับ
20เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทุกคน น้องตัวใหญ่มาก20ใช่ไหมคะ กลัวก็กลัว อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยว อ๋อน้องเขากินแบบนี้นะว้าย
เดี๋ยว
อ่ะ น้องเขากินแบบนี้นะใจเย็นๆ
กล้าหน่อย
กินช้าๆเดี๋ยวนี่นะ เหลืออยู่อันเดียว จับได้ไหม
จับได้ครับ
จับยังไงอ่ะ จับอย่างนี้เหรออุ้ยเราได้จับช้างแล้วนะ เราจับตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
จับอย่างนี้อ่ะโอ้ยทุกคนบีได้จับช้างแล้ว ชิ้นสุดท้าย
สามตัว
โอเคโอเคโอเคนี่นะนี่น้องจะกินอ่ะ
เอาถุงออกกันครับผมเปลี่ยน
เรียบร้อย สนุกมากเลยค่ะ งานช้าง ข้ามถนนก่อน เรามาตั้งแต่9 โมงนะคะ นี่ ตอนนี้ตะวันตกดินแล้วช็อปเพลินมาก
ได้ของไปเยอะมาก
ได้ของเยอะมากเลยนะ หอบของกันพลุงพลังเหมือนมารถ10 ล้อเลย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเมืองสุรินทร์ กลับแล้วนะคะ งานช้างสุรินทร์ สนุกมากเลย เดินจนเหนื่อย ใหญ่มาก เรามาตั้งแต่เช้านะ ตอนนี้ตะวันจะตกดินแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันปีหน้านะคะ